ถ้าจะพูดถึง การปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ที่เห็นผลมากสำหรับผมตอนนี้ก็คือ ป่ากินได้ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมีอะไรบ้าง นะครับ อย่างแรกก็คือไม้เศรษฐกิจหรือไม้สูงใหญ่ที่เราสามารถที่จะ เอามาสร้างอาคารบ้านเรือนได้ ไม้ที่สองคือไม้ใช้สอย นะครับ คือ กิ่งไม้ ไม้เล็กไม้น้อยที่เราสามารถที่จะไปทำ ฟืนทำถ่านทำคอก สัตว์คอกอะไรพวกนั้นได้ และไม้อย่างที่สามคือ ไม้กินได้ คือไม้ผล ไม้ ไม้ชนิดต่างๆที่สามารถกินได้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ไม้กินได้ที่ผม เอ่อเห็นผลแล้วใช้ประโยชน์แล้ว นะครับเป็นหลัก <coughs> ชนิดแรกที่ผมใช้ประโยชน์เขามาตลอดเลยนะครับได้ เห็นผลมาตลอดก็คือกล้วยนะครับกล้วยนี้แน่นอนเลยนะครับ การที่เรามาอยู่ ต่างจังหวัด หลีกเลี่ยงการ ใช้เงิน แล้วก็ มาสร้าง อาณาจักรของตัวเอง ด้วยการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ความจริงแล้ว มันเป็นคำจำกัดความสั้นๆ นะครับความ ความหมายมันกว้างใหญ่ไพศาลมากมายไปกว่านั้น แต่พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ป่ากินได้ นะครับอันแรกที่ผมพูดถึงก็คือกล้วยกล้วยนี่ผมกินมาตลอดนะครับ ขายก็ได้นะครับถ้าผมช่วงไหนที่ผมกินไม่ไม่ทัน ผมก็เอาไปขายนะครับลูกหลานผมเยอะ เครือหนึ่งเนี่ยผมเอาไปแขวนไว้ที่บ้าน บางวัน วันหนึ่งก็หมดแล้วเครือหนึ่งเพราะลูกหลานผมเยอะ ถ้าไปซื้อเขากินเนี่ยเครือหนึ่งตั้งตั้งหลายสตังค์หลายร้อยเลยนะครับแต่ถ้าผมเอาไปแขวนไว้ ให้มันสุกแล้วไปแขวนไว้เอาเครือไปแขวนไว้ให้ลูกหลานมาแย่งกันกินมาเล่นเหนื่อยๆแล้วก็มาแย่งกันกินโอ้ผมมีความสุข เทียบกับเงินตราไม่ได้ ความสุขแบบนี้ นะครับ ไม้ที่สองไม้กินได้ประเภทที่สองที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือไผ่ นี่ครับด้านหลังเนี่ยไผ่ ไผ่ที่ผมจะพูดถึงวันนี้ เป็นไผ่ยักษ์นะครับไม่ใช่ไม้ไผ่ท้องถิ่น ไผ่นี่ประโยชน์สารพัดประโยชน์นะครับนับไม่ถ้วนเลย นับไม่ถ้วนเลย เป็นไม้เศรษฐกิจก็ได้ ไม้ใช้สอยก็ได้ ไม้ ป่ากินได้ก็ได้ นะครับ ข้างหลังนี้เป็น ไผ่ยักษ์น่านนะครับวันนี้ผมยังไม่พูดถึงไผ่ยักษ์น่าน ไผ่ยักษ์น่านก็เป็นไผ่ ที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับทางจังหวัดน่าน พอเอามาปลูกที่บุรีรัมย์ผมก็เลยใช้คำว่า ไผ่ยักษ์น่านบุรีรัมย์ ต้นนี้ก็ปลูกมาได้สักปี สองปีได้มั้ง มันก็ได้แค่นี้นะครับเพราะว่า ตอนที่ปลูกนั้นเจ้าของไม่ได้อยู่ดูแล พอ ใบเขาสวยๆงามๆแบบนี้ก็ผลิออกมาก็ ถูกวัวกินบ้างถูกควายกินบ้าง นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ พอผมมาอยู่ได้ดูแลนะครับกอนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้วนะครับเขากำลังแตกหน่อขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะ นี่คือ หน่อของเขา นะครับหน่อของเขา หน่อตัวนี้ยังกินไม่ได้เป็นหน่อที่เขาจะต้องมาสร้างลำต้นนะครับ อันนี้เป็นหน่อแรก หน่อแรกต้นเขาโตแล้วอันเนี้ยนะครับอันเนี้ยต้นเขาเริ่ม อ่าเขาจะต้องสร้าง สร้างไม้ขึ้นมาใหม่กอใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวกอที่ผมปลูกจริงๆเนี่ยมองไม่เห็นมันเล็กมันอยู่เพราะว่าผมเอา อินทรีย์วัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าไม่ว่าจะเป็น เปลือกไม้นะครับมาหุ้มเอาไว้เพราะว่าอากาศมันร้อน มันร้อนจัดมาก นะครับก็ นี่เป็นหน่อที่รุ่นที่สองนะครับที่เขางอกขึ้นมาเขาก็โตขึ้นจากรุ่นแรกได้แค่นี้พอรุ่นที่สองก็โตขึ้นเท่านี้ ผมก็รอลุ้นกันต่อไปว่า มันจะเป็นไผ่ยักษ์เหมือนจาก พื้นถิ่นของเขาได้ไหม ผมอยู่บุรีรัมย์อีสานใต้นะครับ ภูมิศาสตร์แถบนี้ไม่มีใครปลูกไผ่ยักษ์น่านนะครับ อย่างเก่งก็ไผ่ตรงหวานนะครับอันนี้เป็นไผ่ยักษ์ อันนี้รุ่นที่สองเขาโตได้ขนาดนี้ นะครับโตได้ขนาดนี้รอดูว่าถ้ารุ่นที่สามเขาจะโตขึ้นได้ขนาดไหน นะครับ ผมปลูกไผ่ยักษ์อยู่ประมาณสาม สามสี่ชนิดนะครับชนิดแรกก็คือ ไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับไผ่ยักษ์ปักกิ่งอยู่กอนู่นต่างหากนะครับ อันนั้นก็ งอกกิ่งแรกมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ไว้วันหน้าผมจะพาไปดูนะครับแต่อันนั้นก็ถูก วัวถูกควายกินแม้ว่าเจ้าของมาอยู่ไร่อยู่นานะครับ วัวควายเข้ามาแป๊บเดียวนะครับสัญชาตญาณของเขาพอเห็นอะไรเขียวๆเขาก็มากินหมด พอโดนกินปุ๊บ มันหงอยเลยนะครับมันไม่เจริญเติบโต หลายคนบอกว่า มันแพ้ แพ้ เอ่อเนื่องจากว่า เวลาวัวไปกัดกินเนี่ยในปากของวัวเนี่ยมันก็จะมีพวกแบคทีเรียทั้งหลายนะครับแต่ปากคนของเราก็เหมือนกันก็จะมีแบคทีเรียทั้งหลายที่ สนับกันย่อยกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอ วัวมากินปุ๊บเนี่ยมันก็จะแค่แกร่นอยู่เลยมันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ สองมันร้อนนะครับผมไม่ได้รดน้ำช่วยเขาแต่ว่าก็ทำแบบนี้ช่วยเขานะครับ แต่ต้นนี้ที่มันอยู่ได้เพราะว่ามันหลบมุมอยู่ด้านในด้านในสระนะครับ ตรงนู้นเป็นสระตรงนี้เป็นมุมที่ เข้ามาใกล้ๆสระมันก็เลยเหลือรอดอยู่ได้ แม้ว่าเจ้าของมาอยู่เฝ้า แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีหลงเหลือเข้ามาบ้างเพราะว่า เฝ้าก็จริงแต่ไม่ได้เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ นำ ความ ในใจนะครับในสิ่งที่ตัวเอง นำหลักการของแนวพระราชดำริของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับคือปลูกการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างประโยชน์ของเขาเป็นแบบไหนและพอมาถึงตอนนี้ ยิ่งเพิ่มความชัดเจนเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความแน่ชัดให้ผมว่าการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เป็นแนวที่ถูกต้องแล้ว ไม้กินผลผมก็กินแล้ว ไผ่ผมก็กำลังจะได้กินแล้ว ส่วนไม้ฟืนทำฟืนทำถ่านผมก็ได้ใช้ประโยชน์เขาแล้ว นะครับ ไม้เศรษฐกิจพออีกหน่อยไม้เศรษฐกิจไม้ที่ผมปลูกมีหลายชนิดเลยนะครับ ทั้งไม้ต่างถิ่นไม้ ท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ สัก นะครับสักทองตะเคียนทองอะไรคือพวกไม้ต่างถิ่นนะครับ แล้วก็ กำลัง นำ อาคาเซียมาลงนะครับเป็นไม้ต่างถิ่นเหมือนกันเพื่อเล็งเห็นผลว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้ เร็ว ภายในห้าปีสิบปี จะต้องได้ใช้ประโยชน์เขา ไม้อาคาเซียเป็นไม้ที่ เขาจัดเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับแต่เป็นไม้ ลายสวยไม่แพ้ต้นสักทองนะครับ รองมาจากสักทองนั่นแหละรองรองน้องสักทองนั่นแหละ ผมปลูกอากาเซียเพื่อที่ มาฟื้นฟูดินนะครับเพราะว่า ผมปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับในโครงการปลูกป่าล้อมนาของผม ฝั่งที่ผม ขุดดินไปปลูกแล้วมันปลูกต้นไม้ชนิดไหนก็รอดยาก นะครับผมก็เลยเอา อากาเซียมาลงนะครับเพื่อปรับปรุงบำรุงดินเขานะครับพอปลูกแล้วมันเห็นผล นะครับผมก็ ชื่นใจนะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่ผมอยากเน้นมากๆสำหรับการที่ มาอยู่ต่างจังหวัด นะครับเราไม่มีรายได้เป็นตัวเงิน เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่จะช่วยจุนเจือตัวเราและครอบครัวเราได้ก็คือ ไม้กินได้ นะครับ กล้วย ไผ่ ผักหวานผักสะเดาอะไรทั้งหลายต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะช่วยเหลือเรา ลดค่าใช้จ่ายที่ จะต้องไปซื้อพวกเขาเหล่านี้มากิน นะครับโดยการสร้างขึ้นมาเองนะครับ นับวันมันก็เห็นผลไปเรื่อยๆผมถึงได้ มีความภาคภูมิใจนะครับและก็มั่นใจว่าผมมาถูกทางแล้ว แต่ว่ามันจะผิดจะถูกประการใด อยากให้พี่น้องสายเขียวนะครับที่ หรือว่า ท่านอื่นที่มีความคิดความเห็นความความอ่านยังไงก็แล้วแต่ที่ผมพูดมานั้นมันผิดมันถูก เพราะว่า ผมนำหลักการมาแล้วก็มามาสร้างแล้วก็เดินตามนะครับแต่ว่า ผลมันยังไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันเห็นผลเรื่อยๆอย่างเช่นปลูกไม้กินได้เนี่ยผมก็เห็นผลเรื่อยๆเห็นแรกๆเลยไม่ใช่สอย เห็นผลแล้วใช้ประโยชน์แล้วนะครับยังเหลือแต่ไม้เศรษฐกิจ ที่จริงไม้เศรษฐกิจนะครับข้างหลังพี่น้องเห็นไหมครับ ผมทำอ่าโรง อ่าโรงเขาเรียกอะไร โรงเรือนถ่านนะครับโรงถ่านคือผมทำเตาอบถ่านแล้วข้างหลัง ข้างบน ผมก็ทำหลังคานะครับไม้ที่เอามาทำโรงเรือนนี้ ส่วนหนึ่งคือไม้สักทอง ไม้สักทองที่ถูก ไฟไหม้นะครับแล้ว มันก็ตุยไปผมก็ตัดเอาโค่นเอาที่มันตุยไปเนี่ยมาใช้ประโยชน์ก็คือทำเสาทำโรงเรือนเนี่ยครับ นี่คือ ผมก็ได้ใช้ประโยชน์เขาแล้ว แค่สามปีสี่ปีผมก็ใช้ประโยชน์เขาได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย คลิปนี้ผมก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องสายเขียวที่ ยังมีความลังเลว่า จะปลูกป่าดีไหม จะปลูกยังไงนะครับ ผม อยากจะแนะนำว่าถ้าจะปลูกป่าต้องเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง อย่าอย่าเอาเป็นป่าอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วเราจะเห็นผลนะครับ เพื่อนๆ ทำแบบไหนพี่น้องสายเขียวทำแบบไหน นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับผมก็ ถ้า ทำถูกผมจะได้ทำให้ดียิ่งขึ้นถ้าผมทำผิด ผมจะได้นำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขในโอกาสถัดไปนะครับคลิปนี้ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ